สอง
ชวบเข้ามาอยู่ใน AZC Original เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าอยู่ในช็อปแบบนี้มีให้ดูทั้งลายล้อแม็กค่ะ มียาง มีท่อ มีฝาสกู๊ปด้านหน้าหรือฝากระโปรงด้านหน้าด้วยนี่แล้วก็ทางฝั่งด้านนี้เราจะเห็นเรียงรายกันเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็น oil cooler หรือว่าจะเป็นทางฝั่งของอินเตอร์นั่นเองค่ะ นี่ยัง ขอเล่นกับน้องนิดนึง มอลลี่ น่ารักมาก ยืนต้อนรับแต่หันหน้าเข้าทางนี้นะ ไม่ได้หันหน้าออกทางนู้นนะ <laughs> นี่ค่ะเราก็จะเจอล้อแม็กเรียงรายกันไปหมดเลย แต่ที่เด่นๆเลยจากที่นี่แล้วก็จากที่อาจิพาไปดูชุดแต่งมาแล้ว ก็คือด้านนี้ค่ะ กับตัวเบรก Brembo นั่นเองค่ะ เพราะว่าใครหลายๆ คนจะรู้จักแล้วก็เลือกใช้นั่นเอง ข้างบนเนี่ยจะเป็นเบรก Brembo ในรุ่น 17ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นด้านหลังด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าก็ดูง่ายๆเลยขนาดใหญ่ 6 pot แบบนี้ ด้านหลังก็ขนาด 4 pot ค่ะ พร้อมกับลวดลายของตัวจานเบรกนั่นเอง ทางฝั่งด้านล่างก็มีเหมือนกันนะ มีให้ได้เลือก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งสีแดงตัวนี้ที่เป็น ใครหลายๆคนฮิตใช้นะ ตัวนี้จะเป็น Brembo Panamera ตัวที่เป็น 21Z นั่นเองค่ะนะหรือว่า 21 <laughs> เราก็ต้องออกเสียง accent เขานิดนึง ก็หน้า 6 หลัง 4 เหมือนกัน แล้วก็จะมีลายเดียวกันเลย นี่จะเป็นเหมือนกับลายที่เขาเรียกว่าเป็นลายยอดนิยมเป็นลายยอดนิยมนั่นเอง แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะใช้นะ บางคนใช้ลายแบบนี้ที่เป็นรูๆแบบนี้ หรือว่าบางคนก็จะเลือกเป็นลายแบบนี้ แล้วแต่การใช้งานแล้วก็ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้ด้วย นี่เลยทางฝั่งของทางตัวเบรกนั่นเอง มีรุ่นอื่นก็มีเหมือนกัน หรือว่าจะเป็น นี่เห็นไหม M ก็มีให้ได้เลือกใช้เหมือนกันค่ะ ก็อยากดูตัวไหนอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็เข้ามาที่ AZC ได้เลย นี่ทางฝั่งด้านนี้ตัวเบาะ ใครที่ใช้เบาะผ้าอยู่ อยากเปลี่ยนเบาะหนัง หรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นเบาะซิ่งแบบนี้ก็มีให้เลือกค่ะ อย่าง Recaro Nürburgring นี่แบบนี้เป็นเบาะหนังด้วย แล้วก็เข้ากับตัวบุคลิกในการใช้งานด้วย ด้านบนก็มีเยอะมี Mugen ด้วยนะ แต่ตัวนี้เป็นผ้าเนาะ Recaro เป็นผ้า แต่อาจิว่าหนังก็สวยเหมือนกันนะทุกคน โดยเฉพาะตัวเบาะที่เป็นหนังดำแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งของด้านล่างค่ะ จะเป็น Mugen หมดเลย นี่อยู่ที่ความชอบ ยังไม่หมด นี่ข้างใน มา AZC ก็ต้องมีของ AZC Original เหมือนกันค่ะ นี่ข้างบนมี AZC ข้างล่างก็จะเป็นปักลาย AZC Original ด้วย นี่เห็นไหมมีตัวกันชนหน้าเหมือนกัน ตัวกระจังหน้าตัวกันชนหน้ามีให้ปรับเปลี่ยน part ด้วย แล้วก็ท่อค่ะ ท่อไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียม เป็นคาร์บอนต่างๆ มีตรงนี้สอบถามได้เลย อยากจะได้แบบเบาแบบดังแบบไหนก็ลองสอบถามกับที่ AZC Original ได้เหมือนกัน หรือว่าผ่านทาง AJI New Car Family ได้เลย แต่ถือว่าท่อมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะ มีแบบเดียวก็มี มีแบบ 3 มีแบบ 2 ก็มี มีให้เยอะเหมือนกัน ฝั่งด้านหลังดีกว่า เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนช่วงล่าง เราอย่าลืมว่าเราต้องเปลี่ยนล้อแม็กให้เข้ากับชุดแต่งกันด้วย มีไม่ว่าจะเป็นเอาทางฝั่งด้านนี้ก่อน ถ้าฝั่งด้านนี้จะมี 5 ก้าน มี 10 ก้าน มีหน้าเต็ม จะบอกว่าหน้าเกือบเต็มก็ได้นะ หน้าเกือบเต็ม ตัวนี้ก็หน้าสวยนะ นี่ แล้วก็เป็นหมุดก็มี หรือใครที่ชอบเป็นลายล้อแม็กที่เป็นแบบ ซิ่ง มันเป็นเหมือนกับว่าโป่งออกมาใช่ไหมเป็นโป่งออกมา มันก็จะมีแบบบุ่มเข้าไปแล้วก็โป่งออกมา อาจิก็เรียกไม่ถูกนะ แต่อาจิรู้แต่ว่าความสวยของก้านแต่ละก้านอ่ะมันสวย โดยเฉพาะ มีอยู่อันนึงอาจิกำลังเล็งอยู่ ในเนี้ยสวย แต่ไม่เอาไม่บอก <laughs> ไม่บอก <laughs> ไม่บอกนี่อาณาจักรของล้อแม็กต่างๆค่ะ แล้วก็จะมีให้เราดูตามตัวอย่าง อันเนี้ยก็มีให้ดูเหมือนกันข้างล่างบริเวณด้านล่างตรงนี้ นี่ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะอยากได้แบบไหน แล้วที่นี่ถ้ามาแต่งรถที่นี่ไม่รู้จะไปที่ไหน ก็เข้ามานั่งที่นี่ห้องรับรองค่ะของ AZ4 ได้เลย นี่ยังไม่หมดยังมีทางฝั่งด้านนู้น เพราะว่าอย่างที่อาจีบอกไปว่าเขาเปลี่ยนตัวฝากระโปรงให้เป็น Kevlar ใช่ไหมลาย Kevlar ใช่ไหมหรือว่าคาร์บอนไฟเบอร์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะดูด้านนี้นี่ค่ะ นี่ให้ดูอันนี้ก่อน นี่ค่ะก็จะมีให้เรา อย่างเช่นใครรอนานๆ เบื่อเบื่ออยู่ใน AZ4 Original แล้วก็มีให้ได้เล่นเครื่องเล่นด้วย มีให้เล่นดนตรีด้วยใช่ไหมมีดนตรีสดให้ใช่ไหม มี <laughs> จะเข้ามาเล่นเลยเหรอ เอาเลยเหรอ ได้นะ ได้นะ ชิง นี่มีให้ด้วย แล้วก็ยังมีตัวทางฝั่งของ ตัว รถกับหน้าจอให้ได้เล่นด้วยนั่นเอง เฮ้ย มีตัวเบาะมีอะไรขึ้นได้ใช่ไหม ขออนุญาตนะคะ ฟึบ อึบ เฮ้ย มันพอดีเลยแต่อันนี้น่าจะไม่ได้เปิด นี่ อันนี้น่าจะไม่ได้เปิด แต่เล่นได้นะ มาเล่นได้นะ เป็น Logitech ด้วย Logitech PS ไปต่อไปต่อไปต่อ อืบนี่ก็ยังมีลูกค้านั่งเล่นอยู่ทุกคนไป นี่มีโต๊ะ แต่ตรงนี้รู้สึกเหมือนกับว่าจะไม่ได้ให้เล่นนะ ตั้งไว้ก่อน แล้วก็มีทางฝั่งด้านนู้นค่ะ กับตัวลายล้อแม็กให้เลือกเหมือนกัน มีเลือกสองฝั่งเลย นี่ ใครที่กำลังอยากแต่งรถหรือว่าอยากหา inspiration แล้วก็ดูงบประมาณในการแต่งรถก็ลองสอบถาม ทาง AZC Original ได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่มีรถ Ford ก็สามารถสอบถามกับทาง Ford i m a t สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ได้เลยค่ะ สามารถติดต่อได้หมดทั้ง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น AZC Original เพจ AJI New Car Family หรือว่าทางช่องทางของ Ford i m a ราชพฤกษ์พระราม 5 ได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างวันนี้พาทุกคนมาทำการ เดินสำรวจเดินเที่ยว แล้วก็พาทุกคนมาแต่งรถที่นี่ค่ะ แล้วก็ใครอยากจะให้ไปเยี่ยมชมพี่ๆท่านไหนก็สามารถแจ้งคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ